เราไม่สามารถควบคุมสิ่งภายนอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานการณ์ ยิ่งพยายามเร่ง ยิ่งพยายามฝืน ใจก็ยิ่งเหนื่อย สัปดาห์นี้ของชาวตุลคือการยอมชะลอจังหวะชีวิต อยู่กับปัจจุบัน และให้เวลากับตัวเองในการฟื้นพลังใจ การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวราศีตุลและลัคนาตุลก็สามารถใช้คำทำนายนี้ได้เลยครับ บทสรุปภาพรวมของชาวราศีตุลในสัปดาห์นี้คือ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตเดินช้าลง เหมือนพลังหาย ใจอ่อน และรู้สึกขาดบางอย่าง แต่ในความชะลอนั้น ไพ่กำลังบอกว่านี่ไม่ใช่ความถดถอย มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังบังคับให้คุณหยุด เพื่อมองตัวเองและปรับมุมมองใหม่ ไพ่ใบแรกคือเด็กไม้เท้า ไพ่แห่งความอยากเริ่มต้น ความหวัง และไฟเล็กๆในใจ ไพ่ใบนี้สะท้อนว่า ลึกๆแล้ว คุณยังมีความฝัน ยังอยากลอง ยังอยากก้าวไปข้างหน้า แต่พลังอาจยังไม่เต็ม หรือยังไม่มั่นใจพอ เด็กไม้เท้าบอกว่า ความหวังยังอยู่ เพียงแต่อย่าเร่งตัวเองเกินไป ต่อมาคือห้าเหรียญ ไพ่แห่งความรู้สึกขาด ความโดดเดี่ยว หรือการรู้สึกว่าไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร ไพ่ใบนี้สะท้อนว่า คุณอาจรู้สึกอ่อนแอ เหนื่อย หรือรู้สึกว่าต้องเผชิญหลายเรื่องตามลำพัง แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีใคร มันบอกว่าคุณอาจลืมเปิดใจรับความช่วยเหลือ หรือใจดีพอกับตัวเอง และไพ่ใบสุดท้ายคือ The Hanged Man ไพ่แห่งการหยุด การเปลี่ยนมุมมอง และการยอมปล่อย ไพ่ใบนี้คือหัวใจของสัปดาห์ มันบอกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาลุย ยังไม่ใช่เวลาฝืน แต่เป็นเวลาของการหยุดดูชีวิตในมุมใหม่ ยอมรับความจริงบางอย่าง และปล่อยให้ทุกอย่างคลี่คลายตามจังหวะของมันเอง เมื่อรวมพลังของเด็กไม้เท้า ห้าเหรียญ และ The Hanged Man ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีตุลคือการพักใจในวันที่รู้สึกขาดพลัง และยอมให้ชีวิตชะลอเพื่อปรับมุมมองใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องรีบไปถึงไหน แค่ดูแลใจตัวเองให้ดี อยู่กับปัจจุบัน และให้เวลากับการฟื้นตัว ไฟในใจจะกลับมาอีกครั้งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ได้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันในราศีถัดไปครับ